สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
สวัสดีค่ะเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ทีม 2 นะคะกับ
ครับ
YouTube นะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกท่านนะคะ มาดูสปาร์คเครื่อง 3,000 นั่นเองนะคะ พวกเรา 3 คนนะคะ ทีม 2 นะคะ ประกอบไปด้วยหัวหน้าทีมของเรานะคะก็
ครับผมชื่อแสบนะครับ
ค่ะ แล้วก็ดาวค่ะ
ผมต้อมครับ
ค่ะแล้วก็น้องใหม่อีกคนนึงนะคะ
แล้วก็ ใช่ครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้องเกื้อนอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ น้องแคทนะคะ
น้องแพทน้อง
ครับ มาถึงตัวรถแล้วนะครับผมก็จะนำมาแนะนำตัว Spark เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ ตัวนี้ 190 แรงม้านะครับผมจะแนะนำหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็นแบบ เสียบเปิดอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นตัวรีโมทนะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ ฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับกระจังหน้าเอาจากโทนสีดำนะครับ ก็ด้านล่างจะมีไฟเลี้ยวให้นะ อันนี้ช่องนี้สำหรับ กรณีลูกค้าอยากใส่ตัดหมอกเพิ่มเราก็มีที่ว่างให้นะครับตัวขนาดล้อก็จะเป็นขอบ 15 เหมือนกับ 1.9 นะครับเหมือนกันนะครับ แต่ข้างประตูก็จะมีพิเศษตรงไหนมันจะมีบอกว่าเป็นสปาร์คเครื่อง 3.0 ลิตรนะครับตรงนี้ให้ จะต่างจากเครื่องยนต์ 1,900 นะ ในส่วนของด้านในนะครับเดินดูด้านในกัน พวงมาลัย power นะครับระบบเบรก ABS นะฮะแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับตัวนี้ 6 เกียร์นะครับ6 speed นะฮะ เกียร์ถอยก็ยกเหมือนเครื่อง 1.9 ทั่วไปนะครับ ด้านข้างก็จะมีปรับกระจกซ้ายขวากระจกเลื่อนขึ้นลงด้านฝั่งคนขับแล้วก็ด้านผู้โดยสารนะครับแล้วก็ กระจกตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ 1.9 กับ 3,000 ไม่ต่างกันครับเปิดท้ายเหมือนกัน สองข้างซ้ายขวานะครับ บอดี้เดียวกันนะครับแต่แตกต่างกันเครื่องยนต์นะครับ กว้างขวางนะครับ ด้านท้ายนะครับ มี3สีนะครับคือสีขาวไซบีเรียน สีมาใหม่คือที่เห็นตอนนี้คือสีเทาโอแพคแล้วก็ท้ายคือสีเงินโบฮีเมียนนะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวนะครับสีเทาโอแพคอยู่ที่ 602,000 บาท ถ้าสีเงินโบฮีเมียนจะราคาเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวไซบีเรียนจะสูงลงอีก 7,000 บาทนะครับเพราะไม่ใช่สีประจำตัวนะครับ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัว Spark 3.0 นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของพวกเรา 4 คนได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปักนะคะเป็นลิงก์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของพวกเรานะคะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาพวกเราทั้ง 4 คนได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปดูรถรุ่นไหนมีสีไหนบ้างราคาเริ่มต้นเท่าไหร่แล้วก็โปรโมชั่นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ